บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก บทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ก ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 15 และข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 23 เวลานั้น ชาวฟาริสีและธรรมจารย์บางคน จากกรุงเยรูซาเล็ม พากันมาเฝ้าพระองค์ เขาสังเกตว่า ศิษย์บางคนของพระองค์รับประทานอาหารด้วยมือที่ไม่สะอาด คือไม่ได้ล้างมือก่อน เพราะชาวฟาริสีและชาวยิวโดยทั่วไปย่อมถือขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษ เขาไม่รับประทานอาหารโดยมิได้ล้างมือตามพิธีเสียก่อน เมื่อกลับจากตลาดเขาจะไม่รับประทานอาหาร เว้นแต่จะทำพิธีชำระตัวเสียก่อน เขายังถือขนบธรรมเนียมอื่นๆอีกมาก เช่นการล้างถ้วย จานชามและภาชนะทองเหลือง ชาวฟาริสีและธรรมจารย์จึงทูลถามพระองค์ว่าทำไมศิษย์ของท่าน ไม่ปฏิบัติ ตามขนบธรรมเนียม ของบรรพบุรุษ และทำไมเขาจึงรับประทานอาหาร ด้วยมือที่ไม่สะอาดเล่า พระองค์ตรัสตอบว่า ประกาศกเอสยาห์ได้กล่าวอย่างถูกต้องถึงท่าน คนหน้าซื่อใจคดดังที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ประชาชนเหล่านี้ให้เกียรติเราแต่ปาก แต่ใจของเขา อยู่ห่างไกลจากเรา เขานมัสการเราอย่างไร้ความหมาย เขาสั่งสอนบัญญัติของมนุษย์เหมือนกับเป็นสัจธรรม ท่านทั้งหลายละเลยพระบัญญัติของพระเจ้า กลับไปถือขนบธรรมเนียมของมนุษย์ พระองค์ทรงเรียกประชาชนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ตรัสว่า ทุกคนจงฟังและเข้าใจเถิด ไม่มีสิ่งใดเลย นอกจากภายนอกของมนุษย์สามารถทำให้เขามีมลทินได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในของมนุษย์นั่นแหละ ทำให้เขามีมลทิน ใครมีหูสำหรับฟังก็จงฟังเถิด จากภายใน คือจากใจมนุษย์นั้นเป็นที่มาของความคิดชั่วร้าย การล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การมีชู้ ความโลภ การทำร้าย การฉ้อโกง การสัมสอน ความอิจฉา การใส่ร้าย ความหยิ่งยโส ความโง่เขลา สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดนี่แหละ ออกมาจากภายใน และทำให้มนุษย์มีมลทิน